สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทอทัศนัย Channel วันนี้เรา จะพามาชมพี่360ใหม่ป้ายแดงแกะกล่อง จะเข้ามาติดตั้ง option อะไรนั้น จะพาพี่ FC เข้าไปรับชม นี่ก็จะ เป็น360ใหม่ป้ายแดงครับ ต่อกระบะมา ใหม่ฮะแต่ต่อกระบะเป็นทรง มีแก๊บบนแต่ทรงกระบะเป็นเหล็ก กล่องครับ ชายน้ำก็ทำสี เขียวเหลืองแดง ก็จะมีจ็อกกี้บนครับ แล้วก็มีป้ายไม้มีกระไดข้าง เดี๋ยวเข้าไปชมใกล้ๆกัน เราก็ยังอยู่กับอู่ช่างจิ๋วท่าตะเกียบ เหมือนเคยครับ หัวก็ซีบุก power เลี่ยมๆครับรถใหม่ที่ฝุ่นยังไม่เกาะนะครับ FXZ 360นะ ใหม่ นี่ กระดาษ รับกันก็ยังอยู่ครับ อีซูซุ360คันนี้จะเข้ามาติดตั้งสโลนะ มาติดตั้งสโล ก็ สำหรับ คนที่ แขวนไว้บางก็แล้วแต่คนชอบอะ รถ อาจจะวิ่งเข้าลงเข้าไล่ก็เลยแขวนสโล แขวนสโลเพื่อเป็นการ save ตัวรถ เพราะว่าการเข้าในไร่ก็จะมีที่หนืด ที่ใดการออกตัวมันก็จะ ทำให้เหนื่อยแรงรถครับ เราก็ ทำการติดตั้งสโลเข้าไป มันจะได้ผ่อนแรงเครื่องรถนะ นี่ฮะสโล เป็นสโลฮีโน่ 3M ครับ กำลังรื้อ หูหิ้วสโล ทำการเจียแต่งปรับแต่ง นี่ก็คือฐานหิ้ว เช็คครับถอดหน้าปงหน้าแปลนหน้าหลังครับ เช็คออก เราเห็นรูปสโลแล้วเราจะไปดูชม รอบข้างพี่360 ยูโรที Super Common Rail นี่เขาอ่านกันแบบนี้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ ไม่ค่อยถนัดนะ ภาษาอังกฤษ กับรถใหม่ ก็จะขอรีวิวรถใหม่ให้พี่ๆ FC ได้รับชมกัน ใหม่จริงๆครับ สมคำว่า ใหม่ๆอะไรก็ดีนะ เนี่ย มาชมเครื่อง หัวน็อตยังแต้มสีใหม่ๆกันอยู่เลยครับ นี่ครับ ท่อนเผากำลังครับ กำลังหาระดับติดตั้งแขวนสโลว์กันอยู่ กำลัง ผมมาอยู่ช่วงเมื่อเช้าก็ จะแต่งหูครับ หูที่จะ ไว้หิ้วสโลว์ กับคัสซี กำลังเจียแต่งหาระดับ วัดระยะ ต้องเปี้ยครับ ถ้าเกิดไม่เปี้ยสโลกระฟือนี่ สโลกระพือนี่ก็ไม่ได้ระดับครับ ต้องจัดการใหม่ เนี่ยหน้าแปลนจัดมาแล้ว นี่เราก็จะมาชม รถใหม่รถใหม่ กระสีเรียมๆครับเพิ่งต่อกระบะมาใหม่จาก อู่ศรีพินิจนะ นี่ พื้นดำใหม่ๆเลี่ยมกิ๊ก ลูกดำใหญ่ๆ เลี่ยมๆกันเลยฮะ บางฝุ่นก็ เดินใหม่ฮะ เข้าทรงไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากครับ ยางหน้าก็ บิสโตนครับ159ใหม่10เส้น10น็อตครับช่วงล่าง ก็ มีหลายคันนะที่ติดตั้งสโล ไปแล้วครับ อีซูซุ360มาติดตั้งสโลไปประมาณ 6 หรือ 7 คันได้ผมก็ มาไม่ค่อยทันครับแต่ที่ว่าทันจริงๆมีอยู่ 2-3 คันนะคันนี้น่าจะเป็นคันล่าสุด คันล่าสุดเพราะคันรองล่าสุดนั้นผมมาถ่ายคลิปให้พี่ FC รับชมไม่ทัน เข้ามาแป๊บเดียวก็ ติดตั้งเสร็จแล้วก็รีบไปต่อกระบะเลยครับ เขาจะรีบไปวิ่งอ้อยให้ เรามาดูแถบข้างสี กระบะนี่ ก็จะเล่นสีอยู่ขอบข้างกระบะ กระบะลูกนี้ก็255ในครับ ยาวน่าจะ6.50 เมตร พร้อมบาอ้อยนะครับ บาอ้อยอยู่ข้างในเลย นี่ ให้พี่และ FC ได้รับชม ตัวนี้ก็จะเป็น บาหน้าครับ แปะ กับหัวเก๋งเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบาหลัง เห็นน้อยๆบาหลัง ก็รถต่อกระบะมาเพิ่งเสร็จครับ นี่ครับอู่ศรีพินิต หนองลีชลบุรีครับ นี่ครับเบอร์โทร 0814522233 ถ้าเกิดเป็นเพจ Facebook ก็ตามนี้เลยนี่ อู่ศรีพินิตก็จะขึ้นเลย ติดตามผลงานทางเพจ ได้เลยครับ อู่ศรีพินิต นี่ เรามาชมไฟท้าย ไฟท้ายก็เหมือนจะถ้าเกิดขันน็อต2ตัวนี้ออกก็เหมือนจะพับตะแกรงหน้าไฟท้ายเปิดขึ้นไปข้างบนได้ครับ กระบะ ใหม่ๆครับยังไม่ได้โดน อะไรเลยโดนแต่บาอ้อยครับนี่ ก็สวยไปอีกแบบครับกระบะเหล็กกล่อง เรื่องราคานั้นต้องถามทางเพจได้เลยครับ เพราะว่าช่วงนี้เหล็ก ขึ้นราคา ถ้าเกิด PPFC คนไหนสนใจก็ทัก ไปทางเพจ อู่ศรีพินิตได้เลยครับว่าต่อราคาเท่าไหร่ เหล็กหรือปีเนียมหรือ ออปชั่นแบบไหน ทักถามได้เลยประมาณนี้ครับ นี่ก็รอยเชื่อมครับพี่ ผมก็นำเสนอให้ดูคร่าวๆนะ ก็ไม่ค่อยได้รู้อะไรมากมาย บางฝุ่น นี่ก็หนาใช้ได้ฮะ สวย คือเผา10น็อตยางปิดโตนะ ปียางก็น่าจะ2021นะ มาชม นี่เป็นทางลงครับเดินระบบลากลูก นี่เราก็ให้มาดู ธงข้างในกัน ก็ต่อสวยต่อแข็งแกร่งครับ เราก็มาชมลูกดำกันบ้างครับ ลูกดำนี่ก็แกนใหญ่ๆเลย ให้ PFC รับชมคร่าวๆ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องครับ เราจะแขวนสโลว์กันอยู่ระดับไหน อยากให้พี่ PFC ได้รับชมและติดตาม ตอนนี้เราก็มาดูคร่าวๆว่ารถใหม่ป้ายแดงที่จะมาแขวนสโลว์ นี่ครับ พื้นกระบะ ดำเงาครับสวยงามครับ เราจะรอชมอีกคลิปครับ ตอนแขวนสโลว์เสร็จไปแล้ว จะอยู่ทรงไหนตำแหน่งไหนวิ่งแล้วเป็นยังไงครับ ถ้าเกิด PPFC คนไหนชอบ ว่าการแขวนสโลว์นี้เป็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามา บอกกันได้ครับแต่อย่าด่าครับ ผมมือใหม่ รับคำด่าไม่ไหวครับ ช่วงนี้ช่างติเยอะครับ เดี๋ยวชมคร่าวๆนี่ เรามาชมภายในครับ นี่เป็นภายในครับโอ้หอมหอมกลิ่นใหม่มากครับ เนี่ย เอกสารติดข้างหน้ายังเปียๆยัง ไม่มีลอกออกนะครับ มีกุญแจคาด้วยครับแต่ไม่กล้าเปิดสวิตช์อ่ะ เราให้เกียรติแก่เจ้าของรถนะครับเราก็ไม่ล่วงเกินมาก เราก็มาขอแค่รีวิว เห็นแวบๆขาดไม่ได้ครับ GMK ตัวนี้2ปาก พร้อมกับนี่นะ ได้เป็นไฟใต้กระบะนะแต่ไม่รู้สีอะไร ขับรถไม่แต่งก็เหมือนขับรถ ยังไงอ่ะผมก็ บอกไม่ถูก <laughs> นี่นะโอ้ยกลิ่นใหม่หอมมากครับ นี่ให้พี่ FC ได้รับชม มือโยกดำก็เป็นเลสครับสแตนเลสหมดเลยสวยงามครับ นี่เป็นเบล บอกปีรุ่นรถได้ฮะ2021 เห็นคร่าวๆอ่ะ ชมภายในหัวเก๋งคร่าวๆแล้วถุงก็ยังไม่แกะอะไรก็ยังสวยงามเหมือนเดิม โอเคนี่ เป็นแฮนด์ ตูใหม่เอี่ยมเลี่ยมกิ๊กรถใหม่อะไรก็ดีครับ ประตูนิ่ม โอเคครับ พี่คนไหนชอบกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม คลิปต่อไปเราจะมารับชมว่า
แล้วมัน
การแขวนสโลว์ไปแล้วเป็นยังไง จะ ออกมาแบบไหนเนี่ย สโล
ไม่ยอมเชื่อกูเลยมันต้องเละ
3M ก็ ติดตามคลิปต่อไปครับ นี่ติดตามพี่อีซูซุ360มาแขวนสโลว์รถใหม่ป้ายแดงโอเคครับสวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับ